นี่นะครับ นี่ก็จะมีแบบว่า เป็นข้าวปั้นหน้าต่างๆนะฮะ แล้วดูบรรยากาศด้านหลัง ดูดีมาก มีสระน้ำ นะครับ นี่ แล้วนี่นะครับที่เราตักมานะครับ บรรยากาศดีมาก สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องกาย Uptome Channel นะครับ กับช่วงกายพาชิมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาชิม บุฟเฟ่นะครับที่เซ็นทาราแกรนด์ บีชรีสอร์ทนะครับที่หัวหิน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าบรรยากาศเป็นยังไง นี่นะครับเราก็จะ มาที่ตรงลานพระพานี่นะครับ ที่เราจองไว้นะฮะ นี่ บรรยากาศดีมากนะฮะ นี่นะครับเป็นป้ายบุฟเฟ่นะฮะนี่ บริการบุฟเฟ่ที่ เซ็นทรัลแกรนด์บีชรีสอร์ทหัวหินนะครับ หกโมงถึงสามทุ่มนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยบวกบวกนะครับ ต่อหัวนะฮะ ก็น่าสนใจดีนะครับ แล้วบรรยากาศดีมาก สวยมากนะฮะ นี่นะครับ นี่ก็จะมีแบบว่า เป็นข้าวปั้นหน้าต่างๆนะฮะ แล้วดูบรรยากาศด้านหลัง ดูดีมาก มีสระน้ำ นะครับ นี่ แล้วก็จะมีสลัดพวกแบบว่าสลัดนิวซีแลนด์ ดูสิ น่ากินไหมอ่ะ เนี่ย สามารถตักได้เลยนะฮะ เป็นบุฟเฟ่ต์ สวย อันนี้ก็คือในแบบว่าเป็นลายของสลัดนะฮะ ดีมาก และอันนี้ก็เป็นลายของขนมปังเนาะ นี่ อันนี้พวกขนมปัง โลนะครับ และตัวนี้อะไร อันนี้ต้มข่าไก่ใช่ไหม เออ นี่ต้มข่าไก่ นะฮะ แต่ลมแรงดีจริง <laughs> จริงเลยนะฮะ
แกะ
อันนี้เป็น เนื้อ เนื้อแกะ นะฮะใช่
เฮ้ยเนื้อไม่
เนื้อแบบเป็นเนื้อ
ไม่เป็นบีฟนั่นเลย
อ๋อ เนื้อ
ค่ะเออส่วนซี่โครงอะไร
อืม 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 สวย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น station พวกพาสต้าเนาะ อันนี้สวย อืม น่ากิน ดูเขาทำ ดูเขาทำ
เออ
ดูนี่ ดูเขาทำดูเขาทำ
ข้าวผัด
อืม เย้ย อ่ะอันนี้ เป็นมันฝรั่งอบนะฮะโรสแมรี่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหอยอบไวน์ขาวนะครับนี่ ส่วนอันนี้ผัดผักนะฮะน้ำมันหอย อันนี้ข้าวผัด ปูนะครับ ส่วนที่เหลือนี่ข้าวขาวนะฮะ นี่และอันนี้ signature จะอยู่โซนนี้นะฮะเป็นพวก ซีฟู้ด นะฮะ อืม อันนี้คือ กุ้งเดี๋ยวนะ นี่ก็จะมี มี กุ้ง มีหมึกนะฮะและอันนี้คือ ปลากระพงห่อใบตองย่างนี่นะฮะอันนี้ปลากระพงห่อใบตองย่างอันนี้ปลาหมึกนะครับ อันนั้นกุ้งนะฮะ บาร์บีคิว อุ้ยอันนี้อันนี้คือแบบว่า แนวแบบว่าบาร์บีคิวเนาะบาร์บีคิว เฮ้ยอันนี้น่ากินอกเป็ดอันนี้อกเป็ดแล้วก็ อันนี้คอหมูแต่สนใจอกเป็ด <laughs> นะฮะเนื้อแกะ นะฮะอันนี้ดูดูเขาทำ
Some people talking, your reason is walking through this world all alone. Don't you be get caught in the winter time and the silence from the sun will shine. It's hard to tell.
นี่นะครับเป็นไอศกรีมน่ากินมากเลยนะครับโอเคสตรอเบอรี่กับวานิลา
สตรอเบอรี่วานิลลา มีกล้วยทอด
ตรงนี้เขาจะมีเป็นแบบว่าเป็นกล้วยทอดเหรอ
อืม
อืม
เนี่ย
กล้วยทอดช็อกโกแลตอุ้ยของกินเยอะมากนี่ นี่นะฮะน่ารักเชียวก็จะทำแบบว่า อืมอันนี้กล้วยทอดนะครับ เห็นไหมเอ่ย
อืม
ภาพมันไม่โฟกัส <laughs> น่ารักอะสีสวยจัง อืม เอแคร์ อันนี้เอแคร์ วานิลาน่ากินมาก แล้วนี่นะครับที่เราตักมานะครับ ก็จะเป็นซีฟู้ดนะจ๊ะ พร้อมกับซูชิ แล้วก็ พาสต้านะครับ ซีฟู้ด อันนี้จะอาจจะดูมืดไปนิดนึง อาจจะมองไม่เห็น นะครับ แล้วก็ ยังมี ต้มข่าไก่นะครับ ซึ่งรสชาติดีมากนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยจ้ะ แล้วก็เป็นประเภทว่า กินได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็บรรยากาศภายในนี้สวยมาก บอกเลยบรรยากาศโรแมนติกอ่ะ เออ นะ เดี๋ยวเราขอกินก่อนกันละกัน นะครับ แล้วก็บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากมากินนะครับ อ่า บุฟเฟ่ที่เนี่ยเขาจะมีทุกวันเสาร์นะครับ สามารถมากินได้หัวละประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทบวกๆนะครับ แล้วก็ เริ่มตั้งแต่ หกโมงเย็นจนถึง สามทุ่มนะครับ สามารถมากินได้นะฮะ ก็จะมีทุกวันเสาร์นะฮะ ขอกินก่อน อุ๊ย หล่น เรื่องซุ่มซ่ามเนี่ยมีตลอดแหละ เขาบอก จะบอกเลยนะว่าบรรยากาศดีมาก นะฮะ ขอกินก่อนนะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เอานับสาม ก็ อือหือ คืออร่อยอะ เนาะ ก็ เอาเป็นว่าเราโชว์ให้เห็นแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะ กับบรรยากาศ ภายในเซ็น อ่า เซ็นทาราแกรนด์ บีชรีสอร์ทนะครับ ที่หัวหินนะฮะ เพื่อนๆตามมากินกันได้นะครับ แล้วก็ยังไงท้ายนี้ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องกายอัพทูมีไว้ด้วยนะครับ เอาละอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหน หรือพากินอะไรอร่อยๆแบบนี้จะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับกายอัพทูมี Channel ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีค่ะ